สวัสดีครับสำหรับคลิปนี้ก็จะนำสูตรปักหลักหน่วยล่างมาแบ่งปันให้แก่สมาชิกได้รับชมกันนะครับ สำหรับวิธีทำนะครับ ก็ใช้หลักหน่วยของเลขสามตัวหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับบวกด้วยเก้าคงที่นะครับได้เท่าไหร่ บวกหนึ่งลบหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นก็ไปดูคำเตือนก่อนนะครับ คำเตือนนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมซึ่งคลิปนี้เป็นการคำนวณหาตัวเลขความน่าจะเป็นเพื่อใช้เป็นแนวทางเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลเท่านั้นไม่สนับสนุนไปในทางที่ผิดกฎหมายนะครับ เชิญรับชมกันเลยครับ งวดแรกนะครับ สามตัวหมุนครั้งที่หนึ่งนะครับ หลักหน่วยนะครับเท่ากับสามนะครับ สามบวกเก้านะครับสามบวกเก้าเท่ากับสิบสองนะครับ ก็ได้สอง สาม สี่นะครับเลขที่ออกหนึ่ง สี่นะครับ จะเข้าสี่นะครับที่หลักหน่วยนะครับ ถูกนะครับ ต่อไปครับ สองนะครับสองบวกเก้าเท่ากับสิบเอ็ดนะครับ ก็ได้หนึ่งนะครับ หนึ่ง สอง สามนะครับ เลขที่ออกเก้า หนึ่งนะครับ เข้าหนึ่งนะครับ ที่หลักหน่วยนะครับ ต่อไปครับ ห้านะครับ ห้าบวกเก้าเท่ากับ สิบสี่นะครับ ได้สี่นะครับ สี่ ห้า หกนะครับ เลขที่ออก แปด ห้านะครับก็เข้าห้านะครับ ที่หลักหน่วยครับ ต่อไปนะครับ แปดบวกเก้านะครับแปดบวกเก้าเท่ากับสิบเจ็ดนะครับ ได้เจ็ดครับ เจ็ด แปด เก้านะครับเลขที่ออก แปด เก้านะครับเข้าเก้านะครับที่หลักหน่วยครับ นะครับ ต่อไปนะครับ ศูนย์บวกเก้านะครับศูนย์บวกเก้าเท่ากับเก้านะครับ ได้เก้าครับ เก้าศูนย์หนึ่งครับ เลขที่ออก หกหนึ่งนะครับ ถูกนะครับ ต่อไปครับ เก้าบวกเก้านะครับเก้าบวกเก้าเท่ากับสิบแปดนะครับ ได้แปด เก้า ศูนย์นะครับเลขที่ออก ศูนย์ เก้านะครับ ก็เข้าเก้านะครับ ที่หลักหน่วยครับ ถูกนะครับ เข้าหนึ่ง อ่าต่อไปนะครับ งวด หน้านี้นะครับงวดวันที่สิบหก กุมภาพันธ์หกเจ็ดนะครับ ได้นะครับ สามบวกเก้านะครับ สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองนะครับ ก็ได้ สองนะครับ สามบวกเก้าเท่ากับสิบสองได้สองนะครับ สอง สาม สี่นะครับ หน่วยล่างนะครับงวดวันที่สิบหกนะครับ สิบหกกพหกเจ็ดนะครับ ได้สอง สาม สี่นะครับ อ่าก็แคปหน้าจอไปดูเลยครับ อ่าก็ให้ไว้เป็นแนวทางนะครับเพื่อจะได้เป็นข้อมูลวิเคราะห์ในการเลือกซื้อฉลากกินแบ่งรัฐบาลนะครับ สูตรทุกสูตรอาจมีเข้ามีหลุดนะครับ ขอให้สมาชิกโปรดพินิจพิจารณาก่อนนำไปใช้นะครับ ก็พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ